เรียนภาษาอังกฤษฟรีที่เว็บไซต์ tonamorn ดอท คอม ดำเนินการสอนโดยอาจารย์ต้นอมร ปริญญาโท ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศ ฝึกพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน พร้อมคำอธิบาย ยี่สิบ ประโยคถามตอบ ประโยคที่หนึ่ง What did you do last night? What did you do last night? เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณทำอะไร ประโยคนี้นะครับ เราถามถึงอดีตซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นคำแสดงคำถามซึ่งเป็น verb to do ที่เราใช้ช่วยแสดงคำถามในประโยคนี้ จะต้องเปลี่ยนเป็นคำกริยาช่องที่สอง ซึ่งก็คือคำว่า did What did you do? กริยาแท้ของประโยคตรงนี้ คือคำว่า do ตัวที่สอง ที่แปลว่าทำนั่นเองครับ คุณทำอะไรหรอ เมื่อคืนนี้ What did you do last night? I watched T V. ฉันดูโทรทัศน์น่ะ I watched ตรงนี้นะครับคำว่า watch ที่แปลว่า ดู ก็ต้องทำให้เป็นกริยาช่องที่สองคำว่า watch ทำเป็นกริยาช่องที่สองโดยการเติม ed เพื่อเป็นการบอกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ว่าเมื่อคืนน่ะ ฉันดูทีวีนะ I watched T V. What are you going to do tomorrow? What are you going to do tomorrow? พรุ่งนี้คุณจะทำอะไร ประโยคนี้เราใช้ going to เพื่อเป็นการพูดถึงสิ่งที่จะทำในอนาคต สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยที่ความหมายคล้ายกับ will นั่นเองครับ พรุ่งนี้คุณจะทำอะไร What are you going to do tomorrow? I'm going shopping. I'm going shopping. ฉันก็จะไปช้อปปิ้งซื้อของน่ะ ตรงนี้เราพูดถึงแผนการที่เราได้วางเอาไว้ คิดไว้แล้ว เราก็อาจจะไม่ใช้ will นะครับ เราก็อาจจะใช้คำว่า going ซึ่ง going shopping ก็คือหมายถึงไปซื้อของนั่นเองครับ ตรงนี้ไม่ต้องมี to นะ I'm going shopping. Have you been waiting long? Have you been waiting long? คุณรอนานไหม ประโยคนี้ใช้สำหรับเวลาเราไปเจอเพื่อนนะครับ ที่เรานัดไว้ แล้วเขาเนี่ยไปถึงก่อนเรา เราอยากจะถามเขาว่า เอ๊ะ คุณรอฉันนานหรือเปล่านะ Have you been waiting long?
I've just arrived. I've just arrived. ฉันเพิ่งมาถึงน่ะ ประโยคนี้ก็ใช้ tense เหมือนกับประโยคคำถามนั่นเองครับ เขาก็ตอบนะครับว่า ฉันเพิ่งมาถึง โดยการใช้ have หรือ has บวก verb ช่องที่สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเสร็จสิ้น ในที่นี้เหตุการณ์ก็คือ arrived การมาถึงนั่นเองครับ เขาเพิ่งมาถึง I have just arrived. Can you give me a hand? Can you give me a hand? ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ประโยคนี้คำที่น่าสนใจคือ give me a hand การที่เราเนี่ยขอเขาว่าขอมือหน่อยได้ไหม ก็คือขอมือมาหยิบจับช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหม ขอความช่วยเหลือหน่อย คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม Can you give me a hand? No problem. No problem. ไม่มีปัญหา How do you get to work? How do you get to work? คุณไปทำงานยังไง ประโยคนี้เราใช้ tense โดยที่เป็น present simple เป็นคำถามนะครับ How do you get to work? ประโยคนี้ถามว่าโดยปกติแล้วในทุกๆวันเนี่ยนะ คุณไปทำงานอย่างไร How do you get to work? I usually drive my car. I usually drive my car. ปกติฉันก็จะขับรถไปนะ Usually แปลว่าโดยปกติ ถ้าโดยปกติแล้วเราทำอะไร เราก็ขึ้นต้นประโยคว่า I usually ตามด้วยคำกริยาที่เราทำนะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าปกติเนี่ยฉันก็ขับรถของฉันเองนั่นแหละไปทำงาน I usually drive my car. Would you mind opening the window? Would you mind opening the window? คุณช่วยเปิดหน้าต่างได้ไหม ประโยคนี้เป็นการถามแบบสุภาพนะครับ Would you mind? คุณจะว่าอะไรไหม โดยคำที่ตามมาเนี่ยจะเป็นกริยาแบบ ing นะครับ คุณช่วยเปิดหน้าต่างได้ไหม Would you mind opening the window? It would be my pleasure. It would be my pleasure. มันเป็นความยินดีของฉันเลยล่ะ คำว่า pleasure หมายถึงความยินดีนะครับ มันเป็นความยินดีของฉัน It would be my pleasure.
How much does it cost? How much does it cost? มันราคาเท่าไหร่ เวลาที่เราถามราคา เราจะใช้คำแสดงคำถามคือ how much เพราะว่าเงินเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่นับไม่ได้ เพราะว่าเงินแต่ละประเทศเนี่ยจำนวนค่าเงินก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ฉะนั้นเราจะใช้ how much ไม่ได้ใช้ how many นะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ How much does it cost? It's twenty baht. It's twenty baht. มันเป็นราคา ยี่สิบ บาท คำว่าบาท สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ระวังให้ดีด้วย B A H T ถ้าเกิดเราสะกดเป็น B A T H ตัวนั้นจะเป็น bath อ่างอาบน้ำนะครับ เงินบาท B A H T เป็นเงิน ยี่สิบ บาท It's twenty baht. How would you like to pay? How would you like to pay? คุณต้องการชำระเงินแบบไหนหรอ Pay หมายถึงการจ่าย การชำระ คุณต้องการจ่ายเงินแบบไหน How would you like to pay? I would like to pay in cash. I would like to pay in cash. ฉันต้องการจ่ายเงินเป็นเงินสดนะ จ่ายเป็นเงินสด Pay in cash ฉันต้องการจ่ายเป็นเงินสด I would like to pay in cash. Can I pay by credit card? Can I pay by credit card? ฉันจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหม ถ้าจ่ายด้วยบัตรเครดิต ตรงนี้เราจะใช้ by credit card ฉันสามารถชำระเงินเนี่ยด้วยบัตรเครดิตได้ไหม Can I pay by credit card? Certainly, we accept all the major cards. Certainly, we accept all the major cards. แน่นอน เรารับบัตรเครดิตแบบหลักทั้งหมดเลยล่ะ Certainly หมายถึงแน่นอน Accept ก็คือการยอมรับนะครับ เขารับการใช้บัตรนะครับ all the major cards หมายถึงบัตรที่เป็นที่รู้จักนะครับ อย่างเช่น Visa Master นะครับ อะไรแบบนี้เขารับนะครับ แน่นอน เรารับบัตรหลักทั้งหมด Certainly, we accept all the major cards. Have you ever been abroad? Have you ever been abroad? คุณเคยไปต่างประเทศไหม Abroad หมายถึงต่างประเทศ ในที่นี้เขาใช้เป็น present perfect tense เพื่อเป็นการถามประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนเนี้ยเคยไปต่างประเทศหรือยัง เป็นการถามประสบการณ์ตั้งแต่แรกจนถึงณตอนนี้ ก็เลยเป็น have has บวก verb ช่องที่ สาม ซึ่งก็คือ verb to be เป็นช่องที่ สาม คือคำว่า been คุณเคยไปต่างประเทศไหม Have you ever been abroad? I went to Japan last year. I went to Japan last year. ฉันไปญี่ปุ่นมาเมื่อปีที่แล้วนะ Last year ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมา ส่วนคำว่าประเทศญี่ปุ่น ออกเสียงว่า Japan Japan ฉันไปญี่ปุ่นมาเมื่อปีที่แล้ว I went to Japan last year. อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนฟรีที่เว็บไซต์ tonamorn ดอท คอม.